ZeeU Gaming
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZeeU Gaming นะคะ วันนี้นะคะพี่จะพาทุกคนนะคะ มาหาไอเทมฟรีนั่นเองเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือให้ทุกคนกดไปที่แว่นขยายตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า zepeto Thailand นะคะ พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะคะ แล้วจากนั้นก็กดไปที่คนนี้เลยค่ะ zepeto Thailand อันนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็กดไปที่กิจกรรมเซอร์ไพรส์zepeto อันที่มีคนใส่ชุดนอนสีม่วงๆอันนี้เลยนะคะ แล้วก็กดไปรับของกันกดอันนี้เลยอ่ะแล้วก็จะเข้ามาในหน้ากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนเซอร์ไพรส์ที่เตรียมไว้สำหรับทุกคนที่มาเยี่ยมชมzepeto ทุกวันสามารถรับไอเทมพิเศษเพียงแค่เข้าสู่ระบบzepeto ทุกสัปดาห์นะคะ โปรดตั้งตารอไอเทมที่เปลี่ยนแปลงทุกสัปดาห์ อันนี้นะคะจะเป็นไอเทมเซอร์ไพรส์สัปดาห์ที่ 1 ก็คือจะเป็นกางเกงนอนสุดน่ารักนะคะ อันนี้เลยนะ อันนี้กางเกงนอน แล้วก็ไอเทมเซอร์ไพรส์สัปดาห์ที่ 2 นะคะ จะเป็นชุดนอนสุดน่ารัก อันนี้เลยค่ะ ทุกคนสีม่วงแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไอเทมเซอร์ไพรส์สัปดาห์ที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นกล่องอันนี้นะคะ กล่องเซอร์ไพรส์ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไอเทมอะไรนะคะ ทุกคนเราก็ต้องมารอลุ้นในสัปดาห์ที่ 3 นั่นเองค่ะทุกคน นะนี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ออกไปรับกางเกงคือกางเกงก็คือจะได้สัปดาห์นี้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้นะกางเกงอันนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ออกไปรับให้ดูนะ พอเราล็อกอินทุกสัปดาห์นะคะ ของขวัญก็จะเด้งมาในคลังของขวัญของเราเลยนะคะ ก็คือจะเป็นกางเกงอันนี้เลยค่ะ ทุกคนกางเกงนอนสุดน่ารักนั่นเองแล้วก็กดรับกันได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปลองใส่ให้ดูนะ มันจะได้สัปดาห์ละชิ้นนะคะ ทุกคนแต่สัปดาห์สุดท้ายนี้ก็คือไม่รู้นะว่าจะได้อะไรเราต้องมารอลุ้นกันนะคะ นี่อุ้ยกางเกงน่ารักทุกคน น่ารักมากเลย นี่สีม่วงแต่ยังไม่มีเสื้อนะต้องรอเสื้อสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์ที่ 2 นั่นเองนะคะ ทุกคน อุ้ยกางเกงอันนี้ก็คือมีมูลค่าทั้งหมด 50 เซมเลยนะคะ ทุกคนก็คือแพงมากๆเลยนะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะชอบคลิปนี้กันไหมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงพี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง ZeeU Gaming ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย